สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับสัปดาห์นี้ครับผมอยากเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมภาคภูมิใจไปกับกองทัพอากาศไปกับนักวิจัยของกองทัพอากาศในการคิดค้นนะครับเขาเรียกว่าสารยับยั้งไฟป่าสูตรทอหนึ่งครับสารนี้มีความสำคัญต่อการควบคุมไฟป่าซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติแล้วนะครับในการสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ป่าและพื้นที่ทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เกิดขึ้นทุกๆปีนะครับบริเวณภาคเหนือของประเทศไทยกองทัพอากาศมีภารกิจสำคัญในการที่จะช่วยเหลือประชาชนหนึ่งในนั้นก็คือการใช้เครื่องบินอากาศยานที่เห็นอยู่ด้านหน้าผมคือเครื่องบิน บี ที หกสิบเจ็ด ในการเข้าไปควบคุมนะครับไฟป่าที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศครับและส่วนประกอบสำคัญในนั้นก็คือสารที่จะใช้มาควบคุมไฟป่าวันนี้ผมไม่รอช้าครับอยากคุยกับนักวิจัยนะครับซึ่งท่านมีความรู้มีความสามารถต้องขอต้อนรับท่านนาวากาศตรีนรพงษ์เอกหานกมลรองหัวหน้าแผนกวัตถุระเบิดกองสนับสนุนการวิจัยยุทโธปกรณ์ศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศกองทัพอากาศสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติรายการรักเมืองไทยกี่ปีแล้วกับการทำหน้าที่เป็นนักวิจัยอยู่กับกองทัพอากาศมาครับนรพงษ์
ครับ โอ้ เกือบ สิบห้า ปีกว่า
สิบห้าปี
ๆครับ ครับ
จบอะไรมา
จบวิทยาศาสตร์เคมี
วิทยาเคมี
ครับ ใช่ครับ
อืมเป็นที่ทำงานที่แรกที่อยู่ที่นี่เลย
อืม ใช่ครับ อือ ที่แรกเลย เข้ามาก็เป็นนักวิจัยเลย
ชีวิตของการชีวิตของการเป็นนักวิจัยมันเป็นยังไง
มันเป็นอะไรที่ท้าทายมากครับ คือจะบอกว่างานวิจัยมันไม่ใช่งานประจำ มันไม่ใช่งานที่วน loop ในทุก ๆ ปี แต่ละ แต่ละปีจะไม่เหมือนกัน
มีความท้าทาย
ท้าทายมาก ใช่ครับนั้นเราต้องตื่นตัวเสมอ
อืมอืม พี่ทราบมาว่าผู้บัญชาโดยเฉพาะท่าน
ครับ
ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศกองทัพอากาศ
ครับ
พลอากาศโทบุญเลิศอันดารา
ครับ
ให้นโยบายไว้สำคัญอยู่เรื่องหนึ่ง
ครับผม
งานวิจัยต้องมาใช้ประโยชน์ได้จริง
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่อยู่บนหิ้งด้วย
ถูกต้อง ใช่ครับต้อง
นี่คือความท้าทายอันหนึ่งเลยนะ
ถูกต้อง ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเราวางแผนทำเกี่ยวกับงานวิจัยพัฒนาใด ๆ เนี่ย มันต้องถูกเอามาใช้ เราก็ต้องเกิดประโยชน์สูงสุด
อืม โอ้โหนี่สุดยอดนักวิจัยกองทัพอากาศครับ
นั่นเอง ครับ ครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันพี่เกิดนำถึงเรื่องภารกิจกองทัพอากาศในการควบคุมไฟป่า
ครับ
นะครับหรือยับยั้งไฟป่าด้วยนะครับเครื่องบินเจ้าตัวนี้ บี ที หกสิบเจ็ด
ครับ
และสิ่งที่เราเห็นมาจำลองมาเนี่ยสีส้มๆนี่คืออะไร
อันนี้เป็นสารละลายที่ใช้ในการควบคุมไฟป่า
อ่าที่เราจะคุยกันวันนี้
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เอออ้าวก่อนอื่นเลยต้องให้ความรู้กับคุณผู้ชมทางบ้านก่อนว่าสารยับยั้งไฟป่า มันมีหน้าที่มันมีการทำงานเป็นยังไงฮะ
อ่า ต้องเท้าความอย่างงี้ก่อนครับว่า สารยับยั้งไฟป่าคนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินแต่ต่างประเทศค่อนข้างมีใช้ค่อนข้างเยอะมาก
อืม
เพราะว่าไฟป่าต่างประเทศรุนแรงมาก
ใช่อืม
แต่หลายคนไม่รู้มาก่อนว่าต่างประเทศเขามีใช้เกือบ หกสิบ ปีแล้ว
เหรอ
เมืองไทยมีสารตัวนี้ประมาณ ยี่สิบ ปีกว่าได้แล้ว แต่เราก็ไม่ค่อยได้ถูกนำมาใช้เป็นอย่างแพร่หลาย
อืม
เพราะว่า
อืม
ไฟเมืองไทยมีเยอะจริง แต่ยังไม่ได้รุนแรงเท่ากับต่างประเทศ
อ่าคือถ้ามันไหม้มันก็ไหม้อยู่ตามพื้นที่สูงในพื้นป่าไม่ได้ใกล้ชุมชนแต่อย่างใดแต่ในต่างประเทศเนี่ยโหมันไหม้ติดลามติดหมู่บ้านเลย
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องใช่ครับ ข้าม ถูกต้อง
อ่าแล้วก็บางประเทศนี่มีทั้งหลายเหมือนเหมือนบูธไฟด้วย
รุนแรงมาก ใช่ ถูกต้องครับ
อ่านะครับ
ครับ
สารที่เราว่านี้นะครับหน้าตามัน
อือฮึ
มีต้องมีสีส้มเหรอหรือยังไง
อา เขาเป็นผลึกสีส้ม ๆ ครับ อา อาจจะเห็นว่า นี่นี่คือตัวอย่างสาร
อ่าอันนี้อันนี้อ่านี้ผมหยิบให้ดูเนี่ยนะฮะเดี๋ยวขอกล้องทางนี้หน่อยนี่คือสารจริงเลย
นะครับลองได้ ของจริงเลยครับ
สารยับยั้งไฟป่า
ครับ
สีจะเป็นแบบนี้เลยเหรอ
สีเป็นสีนี้เลยครับ
โอ
เพื่อให้ง่ายต่อ้การสังเกต
อ่าอันนี้ผมต้องต้องเน้นก่อนนะครับว่านี่คือผลงานวิจัยของนะครับกองทัพอากาศนะครับโดยนักวิจัยที่คิดค้นมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันรายละเอียดว่ามันทำอะไรได้บ้าง
ครับ ใช่ครับ
เอาแต่เอาเรื่องของของหน้าที่ของมันก่อนนะทำยังไงฮะ
หน้าที่ของเขาคือชะลอไฟ
อืม
เอ่อ เชื่อไหมครับพี่ปูว่าจริง ๆ แล้วสารตัวเนี้ยไม่ได้มาถูกใช้ในเรื่องของภารกิจไฟป่า
อืม
แต่ในโลกอะจริง ๆ แล้วมันมาจากเราป้องกันไม่ให้ไฟไหม้บ้าน
ป้องกันไม่ให้ไฟไหม้บ้านอ่า
ใช่ แล้วสารเนี้ยถูกค้นพบเมื่อ สองร้อย ปีที่แล้ว
โอ้โห
ใช่ นานมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนไปก็คือสมัยรัชกาลที่ สอง
อืมอืม
ถูกนำมาใช้โดยในต่างประเทศจะมีโรงละคร
ครับ
แล้วโรงละครเนี่ยเขาจะใช้ไฟจากเทียน เพราะฉะนั้นโอกาสที่โรงละครไฟไหม้จะสูงมาก นักวิทยาศาสตร์ก็เลย
อืม
เอ๊ะ จะทำไงดีไม่ให้ไฟเกิดการไหม้ ก็เลยมีคนพบว่าส่วนประกอบของสารเคมีชนิดหนึ่งก็คือเกลือปุ๋ย
เกลือปุ๋ยเออ
ที่ปุ๋ยปุ๋ยที่ใช้ทางด้านการเกษตรเลย
เออ
แล้วมีไนโตรเจนก็คือตระกูลของแอมโมเนียม
เออ
กับฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบเนี่ย
เออ
สามารถหน่วงไฟได้
หน่วงไฟนรพงษ์ใช้คำว่าหน่วงไฟคือมันจะทำให้มันติดยากขึ้น
ใช่ ถูกต้อง ใช่ครับแล้วต่างประเทศเขาก็เลยลองเอาสารตัวเนี้ยครับมาทำการเคลือบกับผ้าม่านในโรงละคร
อืมอืมอืม
เคลือบกับวัสดุใน
โอ้
ในอาคารบ้านเรือนที่สร้างสร้างโรงละครเลย
คือให้มันมันยากไหม้ยากขึ้นว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับทำให้ไฟในต่างประเทศน่ะไฟไหม้บ้านยากมาก
อืม อืมอืม
ใช่ เพราะสารตัวนี้แหละ แล้วจากนั้นต่างประเทศเขาเลยเริ่มมองว่า อา พอไฟไหม้ในป่าเยอะมาก ลองเอาสารตัวเนี้ยมาทำการเคลือบป่า
เคลือบป่า
เคลือบป่าใช่
เคลือบต้นไม้ใบไม้เนี่ยนะ
ถูกต้องใช่ครับแล้วเราก็พบว่ามันมีประสิทธิภาพจริง
เออเออ
ๆ ใช้งานได้จริง
อืม อืม
ครับ อ่าทั้งนั้นประเทศไทยพอเห็นว่า
อืม
อา มันมีสารตัวนี้อยู่ เราก็เลยต้องมีการนำเข้ามา
อ่าเริ่มจากเรานำเข้ามาจากต่างประเทศมาใช้งานแต่วันนี้นรพงศ์เราบอกว่าวันนี้เราทำได้เองด้วยฝีมือคนไทยนักวิทยาศาสตร์ของกองทัพอากาศ
เอง ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ
ที่จะช่วยลดเรื่องของค่าใช้จ่ายได้เยอะเลย
ใช่ครับ
อ้าวทีนี้ ต้องให้ความรู้กับคุณผู้ชมก่อนว่าในเรื่องของการเกิดไฟนะ
ครับ
องค์ประกอบของการเกิดไฟมันมีองค์ประกอบยังไงบ้างสำคัญเพราะว่าเดี๋ยวมาเกี่ยวพันกับเรื่องตัวสารยับยั้งตัวนี้
อ่า เกี่ยวพันแน่นอนครับสำคัญด้วยก็คือว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่ไฟมันลุกไหม้ได้เนี่ยต้องมีส่วนประกอบ
ครับ อืม
สาม ส่วนด้วยกัน
ครับ
เราเรียกว่าสามเหลี่ยมไฟ นั่นก็คือ
อืม
หนึ่ง ต้องมีเชื้อเพลิง
หนึ่งเชื้อเพลิงอืม
เชื้อเพลิงเลยก็คือต้นไม้ใบหญ้าที่แห้งๆเนี่ยครับเป็นเชื้อเพลิงได้หมดเลย
อืม อ่าถ้ามีตรงนี้นะอ่าโอเค
ครับ ใช่ สอง ต้องมีไฟ
ต้องมีไฟความร้อน
ก็คือความร้อน ครับ
มีเชื้อเพลิงมีความร้อนนะเดี๋ยวมันจะเริ่มเป็นเป็นเป็นการไหม้ละเออ
และ ใช่ครับ และสุดท้ายคือออกซิเจน
ออกซิเจน
ครับ เพราะฉะนั้น
นี่คือสามเหลี่ยมที่น้องนรพงศ์พูดถึงหัวใจสำคัญของการเกิดไฟ
ถูกต้องครับพี่ปูครับ
สารครับมีเรื่องของเชื้อเพลิงความร้อนและออกซิเจน
ถูกต้อง
อ่าโอเคอ่า
ใช่เลยครับ นั้นถ้าเรารู้ สาม ตัวนี้ปั๊บ แล้วเราสามารถตัดตัวใดตัวหนึ่งออก
คือไม่ให้มันครบองค์ประกอบมัน
ไฟดับ ถูกต้อง
มันก็จะไม่เกิดไฟไหม้
ครับไฟจะดับลงมาทันทีเลย
อ๋อ เออเออเออ
อ่า เพราะฉะนั้นสารตัวเนี้ยหน้าที่ของเขาก็คือตัด สาม อย่างเนี้ยออกไป
อืมอืม
อย่างที่หนึ่งเลยคือเวลาเราใช้งานต้องเป็นละลายน้ำ
อืม
นั้นพอละลายน้ำสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไปลดความร้อนของไฟลงนั่นเอง
อืมอืม
ครับแต่มันดีกว่าการใช้น้ำธรรมดา
อืม
เมืองไทยเป็นเมืองร้อนถูกต้องไหมครับเวลาเราจะดับไฟอะไรบางอย่างเราใช้เวลานานมากเนี่ย
ครับ
เวลาไฟมันลามมาแล้วไฟมันแรงมากหรืออุณหภูมิสูงน้ำระเหยออก
ครับ อืม อืม
เชื้อเพลิงเหล่านั้นก็กลับมาลุกติดไฟใหม่ได้
อืมเพราะฉะนั้นไอ้ที่จะไปดับไฟด้วยการกำจัดเชื้อเพลิงเนี่ยยากละ
ใช่ ถูกต้องครับ
อ่าอ่า
นั้นสารตัวเนี้ยเมื่อทำการละลายน้ำแม้ว่าน้ำระเหยออกไปแล้วแต่สารยังอยู่
เออ ครับ
โดยสารจะทำการเคลือบบนผิววัสดุเชื้อเพลิงนั่นเอง
อืมอืม
แล้วพอไฟลามมาสารจะเกิดการสลายตัวเป็นสองชนิดด้วยกัน อย่างที่หนึ่งคือเป็นแก๊สที่ไม่สามารถติดไฟได้
อืม อืม
แก๊สนี้แหละจะไล่ออกซิเจนออกไป นั่นคือตัดออกซิเจน
อืม โอ้นี่คือตัดออกซิเจนตัวการสำคัญเลย
ถูกต้องใช่ครับ
เออเออ
อย่างที่สองก็คือเขาจะเปลี่ยนรูปตัวเขาเองจากปุ๋ย
อืม
ให้กลายเป็นฉนวนกันความร้อนบน
อืม
บนผิววัสดุเชื้อเพลิง ทำให้เชื้อเพลิงนั้นไม่สามารถสัมผัสกับไฟได้โดยตรง
อืม
แล้วมันก็เลยไม่เกิดการลุกติดไฟ
อืม อ่าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคุณฟังต้องทำความเข้าใจก่อนว่า
ครับ
เจ้าสารยับยั้งไฟป่านี้ไม่ได้ไปทำการทำหน้าที่ดับมันนะแต่เป็นการควบคุมหรือยับยั้งเพื่อไม่เกิดไฟ
ครับ ถูกต้องครับ
อ่าและมันต้องละลายในน้ำ
ถูกต้องครับ
นะครับอ่าทีนี้ในส่วนของกองทัพอากาศเองนำมาประยุกต์ใช้ต่อการบินควบคุมไฟป่ายังไงฮะ
ภารกิจหน้าที่ของเราก็คือว่าเรามีอากาศยาน
อืม
ครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเข้าถึงพื้นที่ที่มีความอันตรายแล้วก็มีความรุนแรงได้
อืม อืมอืม
ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราหน้าที่ของเราคือเราต้องสร้างแนวป้องกันไฟ
สร้างแนวป้องกันไฟอืม
ใช่ครับ จากภาคอากาศ
อืมอืมอืม
นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าพอเครื่องบินเห็นว่าบริเวณพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพอากาศ
อืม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 
เราไม่อยากให้ไฟเกิดการลามไปถึงขั้นเกิดในภาวะที่เราไม่สามารถควบคุมได้
อืม อืม
เราจะใช้สารตัวนี้โปรยลงมาเป็นละอองน้ำเลยครับโปรยลงมาแล้วก็ทำการเป็นแนวป้องกันไฟตีกรอบไว้ไม่ให้เขาออกนอกพื้นที่ของเรา
อืม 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 อ๋อออกนอกพื้นที่คือการพื้นที่ไว้จากภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นการสาธิตจำลอง
ใช่
การทำแนวกันไฟนะครับในพื้นที่ที่เราต้องการ
ต้องครับ ถูกต้องครับ
แสดงว่าเครื่องบินเนี่ยก็บินไม่สูงมาก
บินไม่สูงครับ
อืมอืมอืม
ร้อยห้าสิบ ฟุตกว่า
อ่า ร้อยห้าสิบฟุตเหนือพื้นดินนะ
ๆ ครับ
แล้วก็ทำแนวขนาดนี้ โอ้โห ประมาณสักหนึ่งสนามฟุตบอลได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
อืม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 
ได้ คือจะเห็นเลยว่าการโปรยครั้งหนึ่งเราสามารถบรรทุกสารได้อยู่ที่ประมาณ สามพัน ลิตร
อืม สามพัน ลิตรนะ
แล้วก็โปรยครั้งหนึ่งหนึ่งเที่ยวบินเนี่ยครับ ได้ความกว้างของแนวกันไฟประมาณ ห้าสิบ เมตร ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร
โอ้อ้าว
ถ้าตีเป็นตารางเมตรก็ เจ็ดพันเก้าร้อย ตารางเมตรกว่า
เจ็ดพันเก้าร้อย ตารางเมตร เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่จินตนาการภาพนะครับว่าไฟป่าเวลามันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นที่ภูเขาสูงหรือไปที่ป่า
ต้อง
เราเดินเท้าไปเนี่ยลำดับเนี่ยก็ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นการใช้อากาศยานขึ้นบินที่สูงและทำแนวป้องกันเขตมันไว้เนี่ยมันก็จะป้องกันการเสียหายที่เกิดขึ้นได้
ลำบากมากและอันตราย ครับ ถูกต้องครับ
อ่ะคำถามต่อมาก็คือว่าไอสารที่เรานำมาใช้นะครับในการยับยั้งไฟป่าหรือควบคุมไฟป่าเนี่ยมันมีความปลอดภัยขนาดไหนอย่างไรนะครับ หลังจากที่โปรยลงมาแล้วเนี่ยอืม
อ่ะ ส่วนประกอบของเขาคือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็นปุ๋ย
อืม อืม
ซึ่งเป็นปุ๋ยที่ใส่ในต้นไม้ในพืชทางด้านการเกษตรเลย
ยืนยันว่ามันคือปุ๋ยดีๆนี่เอง
ถูกต้องใช่ครับ
ที่เรามาใช้ในการเกษตร
ถูกต้องครับ
มันอะไรครับฟอสฟอรัสโพแทสเซียมฟอสฟอรัส
อ่า ฟอสฟอรัสกับไนโตรเจน
ไนโตรเจนอ๋อเออ
ใช่ครับ นั้นสารตัวนี้แน่นอนคือพืชชอบมาก เพราะว่ามันเป็นสารอาหารของพืช
อืม อืม
ครับ นั้นเราได้มีการส่งตัวอย่างทดสอบละครับ โดยจากหน่วยงานราชการ หน่วยงานสถาบันการศึกษา แล้วก็ภาคเอกชนที่เขามีความสามารถในการตรวจวิเคราะห์
อ๋อคือแสดงว่านักวิจัยของกองทัพอากาศก็กังวลอยู่เหมือนกันว่ามันจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย
ครับ วัตถุประสงค์ในการสร้างสารตัวนี้มาคือไม่ใช่แค่มีประสิทธิภาพในการควบคุมไฟอย่างเดียวนะ
อืม อืมอืม
เราต้องเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช้งานได้อย่างปลอดภัย
อ่าเพราะฉะนั้นศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศกองทัพอากาศก็เลยส่งสารตัวนี้ไปให้หน่วยงานที่เขาสามารถตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัยได้
ต้อง ครับ ใช่ ใช่ครับ
ส่งไปที่ไหนบ้างฮะ
ส่งไปที่ศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล
ไปมหิดล
ใช่ครับแล้วก็สวทช
อ้าวเอาศูนย์นี้ก่อนนะเขาไปทำอะไร
ใช่ครับ
เพื่อให้เกิดความมั่นใจ
อ่ามหาวิทยาลัยมหิดลคือดูว่าเขามีผลต่อสิ่งมีชีวิตหรือไม่ ก็คือสัตว์บกนั่นเอง
อ่าไปทดสอบดูว่าเจ้าสารตัวนี้เวลามันใช้งานไปแล้วไปตกค้างอยู่บนพื้นติดกับตัวสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับมันจะมีผลข้างเคียง
ใช่ครับ ครับ ครับ
มีอันตรายหรือไม่เขาทดสอบยังไงฮะ
ใช่ครับ เอ่อ มีหัวข้อการทดสอบ สาม หัวข้อด้วยกัน
ครับ
นั่นก็คือการระคายเคืองต่อผิวหนัง
อ่าการระคายเคืองต่อผิวหนัง
เวลาเราโดนสารตัวนี้จะเกิดการคันหรือไม่
อ่า
ครับ
อ่า
อ่า บอกผลเลยแล้วก็แล้วกัน
เออ
นั่นก็คือโดนแล้วไม่คัน ไม่ระคายเคือง
ไม่คันไปทดลองกับสัตว์อะไรฮะ
อ่า ในนี้ก็คือเป็น เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
อืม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 
ใช่ครับเราก็ทดลองในกระต่ายที่เป็นตัวแทนใช่
กระต่ายอ่าคือคือผิวมันไม่เป็นอะไร
ใช่ครับ ถูกต้อง
อ่าเรื่องความระคายเคืองต่อผิวปลอดภัย
ถูกต้องครับ
ไม่มีผลอ่ะอย่างที่สองฮะ
ใช่ครับ อย่างที่สองเลยคือความเป็นพิษเฉียบพลัน อ่า ความเป็นพิษเฉียบพลันทางปากและผิวหนัง
อืมอืม
เนี่ยก็คือให้สัตว์เนี้ยรับประทานสารนี้ แล้วก็โดนสารตัวเนี้ยตลอดเวลาเลย
อืม
แล้วก็ดูอัตราการเสียชีวิตของสัตว์
อืม
ผลว่า ไม่มีเสียชีวิตเลย
เออ
ปลอดภัยมาก
อ่า นี่คืออันที่สอง
ใช่ครับ
อ่าอันที่สามฮะ
ครับ อย่างที่ สาม คือเราไปทำการทดสอบกับสัตว์น้ำละ อีกหน่วยงานหนึ่ง
เอออ่าอ่า
ครับ นั่นก็คือทดสอบกับปลาม้าลาย
เออ
ครับ เพราะว่าสารตัวนี้ครับ พอเป็นสารละลายแล้วก็ลงสู่แหล่งน้ำเนี่ยเขาจะเจือจาง
อืม
ครับ แล้วก็สลายไปในที่สุดนั้น
อืม
ก็ปลอดภัยกับสัตว์น้ำ
สรุปก็คือสารยับยั้งไฟป่าสูตร ทอ หนึ่ง มีความปลอดภัย
ถูกต้อง
หลังจากที่มันถูกใช้งานแล้ว
ครับ
หรือแม้จะปนเปื้อนอยู่กับบนพื้นต้นไม้ หรือแม้แต่เราโดนสัมผัส
อ่า ถ้ามองในมุมเรื่องของการปฏิบัติงานจริงคือแน่นอนเราจะเลี่ยงพื้นที่ที่เป็นแหล่งน้ำเพราะว่าไฟไหม้ส่วนใหญ่คือต้องอยู่บนบกถูกต้องไหมครับ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ต้องมีคนสงสัยต่อมาแน่นอนเลยครับพี่ปูว่าอ้าวแล้วถ้าอยู่ในดินตกค้างในดินขนาดไหน
อืมอืม เออใช่ พี่ก็สงสัย
มีครับมีส่งตัวอย่างดินไปทำการทดสอบผลว่าเราส่งตัวอย่างดินที่ทำการพ่นสารตัวนี้ครับไปแล้วก็เก็บตัวอย่างมา
อืม อืม
ที่หนึ่งสัปดาห์กับหนึ่งเดือนเพราะว่าหนึ่งเดือนนะตรวจหาสารเริ่มไม่เจอละ
อืม
สารเริ่มหายไปถามว่ามันหายไปไหนคือเขาไม่ได้ซึมลงดินเขาไม่ได้หายไปตามแหล่งน้ำแต่พืช
อืม อืม
นำสารตัวนี้ไปใช้ในการเติบโตถูกต้อง
ไปใช้งานอ่าเพราะมันคือปุ๋ย
ถูกต้องครับ
อ่า เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ เห็นการปฏิบัติภารกิจของกองทัพอากาศในการบินควบคุมไฟป่าหรือยับยั้งไฟป่า แล้วก็มีแท้งสีส้มๆนี่เนาะ
ใช่ครับ
ในเครื่องบิน บี ที หกสิบเจ็ด จากกองบินสี่สิบหกจังหวัดพิษณุโลก
ใช่ ครับผม
เขาปล่อยลงมาเนี่ยปลอดภัยนะมีหน่วยงานรับรอง
ปลอดภัยมาก
อ้าว หน่วยงานที่รับรองมีอะไรบ้างยืนยันอีกทีเนี้ย
ครับก็จะมีศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติมหาวิทยาลัยมหิดล
อืมอืม
ครับแล้วก็สวทช
อืมอืม
ครับที่ได้ร่วมกรุณาให้อ่าเขาเรียกว่าร่วมมือวิจัยในการตรวจสอบความเป็นพิษในสิ่งมีชีวิต
อ่า เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นะ
ครับ
อ่า โอเค ประการต่อมาครับ ถ้าเปรียบเทียบราคา เมื่อกี้เราคุยกัน
ครับ
มีการนำเข้าจากต่างประเทศ
ครับ
กับเราผลิตได้เอง
ครับ
ราคามันต่างกันสักกี่เปอร์เซ็นต์
ให้เดาครับมีกี่เปอร์เซ็นต์
พี่ว่าสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคละ
อ่าสารที่นำเข้าจากต่างประเทศมูลค่ากิโลกรัมนะครับต่อกิโลกรัมของหมูแห้งเนี่ยอยู่ที่
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อกิโลกรัม
แล้วเราทำเองได้เท่าไหร่ฮะ
สามร้อย บาท
สามร้อย บาท สามห้าสิบห้า โอ้โห
ถูกกว่าห้าเท่า
ห้าเท่า
ใช่
ที่เราลดการนำเข้าจากต่างประเทศ
ถูกต้องครับ
โดยฝีมือนักวิจัยของคนไทย
ครับคนไทยมีศักยภาพมากกว่าที่เราคิด
อืม อ่ะ วันนี้เนี่ยนะครับ มีหน่วยงานไหนนะ
ครับ
ที่นำสารยับยั้งไฟป่าสูตร ทอ หนึ่ง ไปใช้งานแล้วบ้าง
ครับหนึ่งเลยก็คือเราใช้ในกองทัพอากาศ
อืม
ที่เป็นภารกิจของกองทัพอากาศแล้วก็ป้องกันอาคารบ้านเรือน
อืม
อย่างที่สองเลยคือเราจะเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องมีเครื่องบินอย่างเดียว
อืม
เพราะเราต้องการแค่ให้สารไปเคลือบที่ผิวของวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิงถูกต้องไหมครับนั้น
ครับ อ่า
ใครก็ตามที่มีถังพ่นสาร
เออ
หรือฟอกกี้พ่น
เออ
น้ำเป็นฝอยละอองสามารถใช้งานได้
เออ อืม
นะเราจึง พิจารณานำสารตัวนี้ไปมอบให้กับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงภัยที่ได้รับผลกระทบจากไฟป่าทุกๆปีนั่นก็คือ
ที่เขาเกิดบ่อยๆ
ถูกต้องครับ
เอาไปให้ชาวบ้าน
ครับตอนนี้มีสอง สองหน่วยที่ได้รับไปนั่นก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่เขื่อนภูมิพล
ครับ
ตัวนั้นไฟรุนแรงมาก
อืม อืมๆ
กับส่วนที่สองคือเป็นภาคประชาชนก็คือชาวบ้านที่ตำบลแม่แอน
เออ
ครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ก็คือเอาไปเคลือบไว้ก่อน
ครับ
เวลาที่มันเข้าไปเคลือบเนี่ยมันอยู่ได้นานสักกี่วันครับ
ประมาณหนึ่งเดือนครับ
หนึ่ง เดือน
ประมาณหนึ่งเดือนที่เขาสามารถอยู่ได้
เอ อ เพราะว่ามันสามารถจะตัดออกซิเจน ป้องกันการเกิดไฟได้
ถูกต้อง ใช่ครับ
อ่า แล้วก็พื้นที่ตรงไหนที่มีความเสี่ยงเราก็ดูที่มีความเสี่ยงมาก
ครับ
ไปจัดการกัน
ถูกต้อง
โอ้โฮ
ใช่ครับ อืม
นี่คือผลงานที่น่าสนใจของศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศของกองทัพอากาศ กับเม็ดเงินที่สามารถประหยัดได้ถึง ห้า เท่า
ใช่ครับ
ที่ผ่านมามีผลงานอะไรที่สำคัญในการยับยั้งไฟป่าด้วยสทศูนย์หนึ่งที่ผ่านมาบ้างครับ
ตอนนี้ถ้าเป็นเรื่องของการนำไปใช้งานอยู่ในขั้นตอนของการผลิตเพิ่มคือจะบอกว่า
อืม ไม่พอเหรอฮะ
ไม่พอไม่พอแน่นอนเพราะว่าเราค่อนข้างมีหลายจุดแล้วก็ได้รับความกรุณาจากกระทรวงกลาโหมเลยคือกรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีกลาโหม
อืม อืม
สนับสนุนเงินทุนเลยในการผลิตสารตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็นำไปเขาเรียกว่ากึ่งวิจัยทดลองใช้แล้วก็ใช้งานจริง
เออ
ครับก็คือนำไปมอบให้กับชาวบ้านที่เชียงใหม่เพิ่มเติมเพื่อนำไปใช้งานในปีนี้แหละครับเนี่ยซึ่งเรากำลังจะเกิดไฟป่า
อืมๆ อืม อ้าว พี่ถามหน่อย เวลาที่เขาผสมน้ำเนาะ
ครับ
อัตราส่วนมันเท่าไรต่อเท่าไรยังไง
อ่าสารหนึ่งกิโลกรัมผสมน้ำได้เจ็ดลิตร
เจ็ด ลิตร
เจ็ดลิตร
แล้วเวลาผสมน้ำมันจะออกเป็นสีส้มอย่างงี้หรือ หรือเรา
ใช่ครับ
เรา เราใส่สีไป
เอ่อเขาเขาจะเป็นสีส้มอัตโนมัติเลย
อ๋อ ถ้าผสมน้ำไปมันจะออกมาเป็นสีส้มเลย
ใช่ครับต้องต้องมีสีถ้าหลายคนสงสัยว่าเราไม่มีสีได้ไหมได้แต่นึกภาพว่าเมื่อเราทำการสเปรย์หรือพ่นละอองลงไปเราจะมองไม่เห็นเขาเลย
อ๋อ อาเราจะไม่ไม่รู้ว่าพื้นที่ไหนโดนไม่โดนนะ
มันจะกลืนไปหมด ถูกต้องครับ
อื
ใช่เอาไว้ใช้ในการตรวจการนั่นเอง
ม ๆ ๆ อืมๆ
ครับนั้นนึกภาพว่าเวลาที่ชาวบ้านเขาสร้างแนวกันไฟคือเขาจะปัดกวาดให้เป็นถนนที่สะอาดสะอาดถูกต้องไหมครับไม่มีเชื้อเพลิง
อืม อืม
แล้วระหว่างข้างๆของแนวกันไฟที่ประชาชนสร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะมีสารตัวเนี้ยพ่น
อืม
เคลือบเพื่อเป็นการเพิ่มความกว้างของแนวกันไฟให้มีประสิทธิภาพ
อืม อา ไอ้ตัวพ่น อุปกรณ์พ่นเนี่ย มันคือที่ฉีดน้ำ ฟ
ก็ใช้งานได้แล้วใช่ครับ
ฝอย ๆธรรมดาก็ใช้ได้แล้ว
ครับหรือถ้ามีรถดับเพลิง
เออ เออ
หรือเครื่องล้างรถ
เออ
ที่เป็นเครื่องแรงดันสูงแบบนั้นก็ฉีดได้ละก็ใช้งานได้
เออ ก็ฉีดได้
ใช่ครับเราเน้นให้ง่ายต่อการใช้งาน
อืม อา ในอนาคตจะมีการพัฒนาสารยับยั้งไฟป่า
ครับ
ทอ สูตรหนึ่งเนี่ยนะ ทอ หนึ่ง เป็น สอง สาม สี่ อีกไหม?
มีครับ
จะพัฒนาเรื่องอะไรครับ?
มีแน่นอน พัฒนาให้ง่ายต่อการใช้งานที่บอกเราว่าจุด
มันจะมีข้อจำกัดอีกนะ
จุดจุดมุ่งหมายของเราก็คือว่าผลิตมาครั้งหนึ่งวิจัยครั้งหนึ่งต้องใช้งานให้ได้
อืม
ครับแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดนั้นเราจะเห็นว่าหลายๆงานวิจัยเราจะเริ่มติดขัดเรื่องของการนำไปใช้งานจริง
อืม อืมๆ
ครับเพราะนั้นช่วงตอนนี้เป็นช่วงของการนำไปใช้งานรูปของความเป็นผง
อืม
ครับแล้วก็เป็นละลายน้ำต่อไปในอนาคตเราวางแผนว่าอาจจะมาในรูปของลักษณะเป็น
อืม
น้ำยาที่มีความเข้มข้นเลย
อ๋อไม่คือเป็นน้ำยาของเหลวเลย
ใช่ครับเข้มข้นเลย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเวลาไปใช้งานคือแค่ประชาชนเอาไปเทเจือจางเลย
อ้าวพี่ถามหน่อยนะโอ้โห
ครับ
คำถามนี้ไม่รู้จะตอบได้หรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นสูตรที่ต้องจดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์หรือเปล่า
อืม มันก็ เขาเรียกว่า เอ่อ การดำเนินงานวิจัยทุกงานวิจัยถือว่ามันผ่านการกลั่นกรองเนาะเป็น
อ่า
เป็นความรู้ที่ควรที่ต้องรักษาไว้ เรียกว่าเป็นการรักษาผลประโยชน์
อ่า อ้าวก็เป็นลิขสิทธิ์ของในส่วนของกองทัพอากาศนะครับอ้าวกว่ามันจะบดมาเป็นผงแบบนี้นะ
แผ่นดิน ถูกต้องใช่ครับ ครับ
ขั้นตอนของการใช้เวลานานไหม
ไม่นานครับ เอางี้คือเราผลิต
เอาที่เปิดเผยได้เอาที่เปิดเผยได้
เราเราผลิตเริ่มต้นตอนนี้ที่สามารถทำได้คืออยู่ที่ประมาณ สตาร์ทที่ สามพันห้าร้อย กิโลกรัม
อืมอืม
ผลิตอยู่ที่ประมาณ หกสิบ วัน
หกสิบวันจะได้สามพันห้าร้อยกิโลกรัม
ใช่ครับ แต่สมมุติถ้าเรานำเข้าอะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ใช้เวลานานมากขึ้น
อ่า นำเข้าใช้เวลานานด้วยแล้วก็จ่ายเงินเยอะด้วย
นานมากกว่า ใช่ครับ
อืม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 
อืม ประหยัดถึงขั้นว่า นึกภาพนะครับ หนึ่ง เที่ยวบิน ถ้าเรานำเข้าจากต่างประเทศกับใช้สารที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ย สามารถ save cost ก็คือประหยัดงบประมาณแผ่นดินอะได้เที่ยวบินละ ห้าแสน บาท
ห้าแสนบาท
ถูกต้อง
โอ้โหนี่คือเม็ดเงินที่เราสามารถที่คำนวณได้
ใช่ครับ แล้วถ้าเราบิน ใช่ ถ้าเราบินสิบ
อืม
เที่ยวบิน
สิบที่เวนก็ห้าล้าน
ห้าล้าน
อืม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 
ใช่ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่า
โอ้โหคุณผู้ชมครับคุณผู้ฟังนี่คือภารกิจสำคัญของกองทัพอากาศที่ต้องใช้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันหลายหน่วยงานเนาะ
ครับ
กองบินก็ส่วนหนึ่งนะ
ใช่ครับ
นักบินที่ทำการบินเข้าไปในพื้นที่ที่สภาพเรียกว่าไฟป่าและหมอกควันเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นการบินเข้าไปในพื้นที่อันตรายละ
ครับ
ไหนจะเรื่องควันจะมีผลต่อการหายใจของนักบินเรื่องของเครื่องยนต์
ครับ
ปัจจัยความสำเร็จอีกอันหนึ่งก็คือสาร
ถูกต้องครับ
ที่เอามาใช้นะครับแล้วก็ติดแท้งสีส้มใต้ท้องเนี่ยนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะไปทำแนวกันไฟหรือยับยั้งไฟป่า
ครับ
นี่จะทำงานร่วมกันระหว่างกองบินงานวิจัยของศูนย์วิจัยของสวอนะทอ
ครับ
แล้วก็นักวิจัย
ครับ
มีนักบินเขา complain หรือมีการ feedback ในเรื่องของการใช้งานกลับมาเป็นยังไงบ้างไหม
เรานำไปใช้งานโปรยจริง ๆ แล้วเหมือนที่เราเห็นในคลิปวิดีโอพวกนี้
อืม อืม
ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลย
นั่นก็ดีนะ
ครับครับ
เอ่อจะมีโอกาสเอื้อนะครับให้กับหน่วยงานอื่นๆนะครับได้ไปใช้ไหมฮะ
สามารถติดต่อแจ้งมาที่กองทัพอากาศได้นะครับ
อ่าคุยกันได้
ครับผม
เออ
ครับ
โอเคภาพที่คุณผู้ชมเห็นในหน้าจอนี้นะครับก็คือการปฏิบัติการนะครับโดยการใช้สารยับยั้งไฟป่าสูตรทอหนึ่งนะฮะที่ผสมน้ำนะครับและไปทำแนวกันไฟนี่คือการแบบจำลองในการปฏิบัติการพื้นที่ก็ได้กรอบยาวประมาณสักโหหนึ่งสามบอลได้ที่ถ้ามองแบบชาวบ้านนะฮะ
ครับ
แล้วก็ในการบินแต่ละเที่ยวบินนั้นก็สามารถประหยัดเงินได้เป็นหลักแสนหลักแสนบาทนะครับถ้าเราไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับวันนี้อันนี้ทำเป็นบุคคลหรือเป็นทีมฮะ
ใช่ครับ ครับ เอ่อ เป็นคณะบุคคลช่วยกันทำ
อืมอืม
เพราะว่า อ่า การได้มาซึ่งความรู้ครั้งหนึ่งเนี่ยครับ ไม่สามารถยืนได้ด้วยบุคคลเดียวหรอก เราต้องมีทีมงานร่วมกัน
อืม เออ
อย่าง อย่างของกองทัพอากาศเนี่ย เรามีทั้งภาคอากาศและภาคพื้น เขาเรียกว่าเป็นการบูรณาการความร่วมมือ
อืม อืม
เพื่อให้เกิดความสำเร็จ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุด
โอ้โฮ
ครับความสำคัญความภูมิใจของเราก็คือว่าเมื่อไรก็ตามที่เราเห็นว่าเชื้อเพลิงมันกำลังไหม้
อืม
อัตราการลามไหม้ของเขาเลย
อืม
หนึ่ง นาที หนึ่ง เมตร
อืมอืม
แต่พอมีสารตัวนี้ลงมา หนึ่ง เมตร อ่ะ หนึ่ง นาที
อืม
ระยะเวลา หนึ่ง นาทีเท่ากันเลย
อืม
จาก หนึ่ง เมตร เหลือแค่ สิบสอง เซน
สิบสอง เซนเอง
เราจะเห็นว่าการล่นของระยะเวลาในการเผาไหม้ที่มันสั้นลงมาเนี่ย
พื้นที่ที่เสียหาย อืม และเวลาด้วยเออ
ถูกต้องครับ มัน
อืม
มันเกิดจากความร่วมมือของทุกๆฝ่ายในการช่วยกัน
โอ้โฮ
เพื่อให้เกิดการหน่วงไฟและมีประสิทธิภาพในการควบคุมไฟป่าในเมืองไทยให้ดีที่สุด
อ้าว ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่า
ครับ
สารยับยั้งไฟป่าสูตร ทอ หนึ่ง นั้นปลอดภัยจริง
ถูกต้องครับ
อืม ไม่เป็นอันตราย
ไม่เป็นอันตรายครับ
นะ ได้รับการรับรองจากหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับ
ครับเราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อ่า แล้วก็ถ้าให้เข้าใจง่ายๆ คือมันคือปุ๋ยนะที่เหมือนกับเป็นอาหารของพืชที่ต้องการอยู่แล้วนะครับ
ใช่ ครับ
อ้าว
ครับ
ฝากถึงความมั่นใจนะครับกับงานวิจัยของศูนย์พัฒนาวิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศกองทัพอากาศหน่อยครับ เชิญฮะ
ครับ ก็ผลงานนี้งานวิจัยตัวนี้ครับ มันถูกพัฒนาสร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิดประโยชน์กับเมืองไทยมากที่สุด เราจะเห็นว่าตอนนี้ประเทศไทยเจอภัยพิบัติจากหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นปีนี้ที่ชัดเจนเลยคือน้ำท่วม
อ่า ที่เชียงรายเชียงใหม่
เรา ใช่ เราไม่ใช่น้ำท่วมเหมือนทุกปีด้วย
อืม
เป็นน้ำท่วมที่มาพร้อมกับโคลน
อ่ามีซุงด้วยเขาบอกนะ
ถามว่า ใช่ๆถามว่าปีนี้มันต่างกับตรงไหนก็คือต่างเพราะว่ามีดินเข้ามา
อืม อืม
ดินมาได้ยังไง คำตอบคือเพราะเราไม่มีป่าหรือไม่มีพืชป่าที่คอย
อืม
รักษาพื้นที่เหล่านี้ไว้
พยุงไว้อืมอืม
ถูกต้องใช่ครับเพราะฉะนั้นการ การมีสารยับยั้งไฟป่าสูตร ทอ หนึ่ง แม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นการแก้ไขที่ตรงกับ อ่า ต้นน้ำ
อา
ครับ อาจจะเป็นดูเหมือนหลายท่านอาจจะมองว่าเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ
เออ
แต่เรามีหน้าที่ในการป้องกันแล้วก็บรรเทาลดความรุนแรง
อืม อืมคือรักษาพื้นป่าไว้อืม
ครับ ถูกต้องให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นเลยว่าสารที่เราสร้างขึ้นมาเนี้ยมั่นใจคือให้เกิดประโยชน์กับประเทศไทยกับประชาชนมากที่สุด และมีความปลอดภัยมากที่สุด จึงอยากให้มีความเชื่อมั่น
เออ
ในทางเดียวกันเราก็มีความเชื่อมั่นกับประชาชนทุกคนเลยว่าไม่ว่าจะเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นคนไทยทุกคนเลยใครก็ตามที่เรียกว่ามนุษย์ที่อยู่บนแผ่นดินไทยเนี่ย
อืม อืม
เราต้องช่วยกัน
อา
ในการรักษาผืนป่าตรงนี้ไว้
โอ้โฮ ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
น้องนรพงศ์ครับที่ให้เกียรติรายการวันนี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ
ผู้ชมครับ นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจผมนำมาฝากในวันนี้ สารยับยั้งไฟป่าสูตร ทอ หนึ่ง ผลงานนักวิจัยของกองทัพอากาศ ศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศของกองทัพอากาศครับ หนึ่งในผลงานที่ได้รับการยอมรับและกล่าวขานนะครับ ที่จะใช้ในการยับยั้งควบคุมไฟป่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของประเทศไทย โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือนะครับ และยังคงเดินหน้าที่จะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับ วันนี้เสียดายเหลือเกินเวลาหมดแล้วครับ ผมและแขกรับเชิญต้องลาไปก่อนนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการรักเมืองไทยได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีผ่านช่องทาง True Vision ช่อง เจ็ดแปดสี่ และอีกหลายแพลตฟอร์มวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ